ครับ สวัสดีครับ มาพบกับโหลนในช่องบักโหลนภาพปลูกครับ เมื่อนี้เขาได้เนี่ย มาเบิ่งซีรีส์บักขามต้นบิดบักขามกันต่อแล้วครับ เป็นสองงามครับ ต้นเทิงห้าเบาแล้วครับกับงาหน่อยครับ เราก็ตัดเขาได้มะขามมาอย่างสี่นะครับ เอาได้มา เห็นบ่ล่ะครับ ฉากประกอบหลังคือเด่นนะครับ อ๋อมีหมดจังหน่อยครับตัวนี้ หมดน้ำตาล ขออย่าตัดถุงออกครับ ยอด หรือว่าใบที่มีเพียครับตัดออกตอนนั้นเพียแป้งครับ เพียแป้งนะครับ ขนาดเขาฉีดยาจังหวะเขาฉีดยาเขาบ่เห็นเขาเห็นบ่เห็นแน่ นั่นก็จะสลับครับ อันนี้ก็ลวดชุดใหม่แล้วครับ ชุดนั้นหมดแล้วครับลวด หาบ่ได้ เขาก็เทียบเบิ่งว่าเขาสิเอาประมาณใด เขาสิพันขึ้นมาประมาณนี้ เขาสิเอาพ่นงามเล็กน้อยครับ เห็นบ่ล่ะ พ่นงาม พ่นงามตรงนี้เล็กน้อย เลยขึ้นมาจากนี้เล็กน้อยครับ เขาก็สิลวดสิพันประมาณนี้ครับกะเอาเลยครับ ผมก็กะไปสั่นละครับ ขนาดเห็ดหลายต้นแล้วยังเห็ดบ่ยังถือครับ ใต้ดีต้องงดน้ำสัก 2-3 มื้อครับ ตุ่มที่แข็งเฮ็ดง่ายครับ เฮ็ดง่าย พันลวดเข้าไปว่าเพิ่นว่า45องศาผมว่าตามความเหมาะสมก็ได้ อย่าให้ห่างครับ ต้นน้อยๆอย่าให้ห่าง ถ้าห่างเวลาเราบิดมันสิติดมันมักหักตัว ตามประสบการณ์ของผมนะครับผมก็ว่า45องศา ผมก็ว่าตามความเหมาะสมของต้นไม้ หรือว่าตามความถนัดของเรา เราถนัดหมุนซ้ายหมุนขวาก็ว่าไป แต่ว่ามันบ่ต้นมันยังใหม่เราบ่มีกิ่งบ่มีงาหลาย เราก็หมุนไป ผมบ่แม่น ว่าเฮ็ดเป็นเด้อครับ บิดถิ่มไปซั่นล่ะครับ <laughs> บิดไปเรื่อยๆบิดถิ่มไว้ บัดถ้าเราอยากเล่นที่นี่มันต้นมีเรามีต้นไม้เล่นแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเอาไปฝังลงดินลึกๆถิ่มไว้มัน ที่แรกว่าสิกะว่าเอามาตอนเอาบัดนี้แล้วมันตอนแล้วมัน หากมันออกมาบ่เต็มที่ กับบวกกับเวลาเรา บ่ว่างซะตรงกันมันก็เลย เฮ็ดยาก พอผมไปขุดเบิ่งแล้วทีนี้ตอนนี้แรกผมว่าสิเฮ็ดเป็นต้นใหญ่ๆขุดเบิ่งแล้วมันขุดขึ้นมาฮะตุ่มมันแตกมันขุดบ่ได้นะครับ ในด้วยพื้นที่ของเราจำกัดนำ มันก็เลยลงตัวกับต้นน้อยๆอย่างซี้แหละครับต้นใหญ่มันเฮ็ดบ่ได้ กับบวกกับแดดเราบ่ค่อยมีปานใดนะครับ อันนี้เราก็โน้มๆโน้มๆถิ่มไว้ก่อนนี่ครับ โน้มๆถิ่มครับ ต้นไม้ผมอาจจะเป็นสไตล์ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ สไตล์ใดก็ได้ แล้วแต่ไปสิว่าจั่งใดก็ได้ คือเรา คิดว่าแบบ ใดเรามักก็เอาแบบนั้นแหละครับ แต่ผมก็พยายามเฮ็ดหลายๆรูปแบบอยู่ครับ ถึงว่าเราเข้าลวดไว้ตรงๆมันก็บ่ตรงนะครับลวดเวลามันปูดขึ้นมา ต้นไม้มันสิปูดขึ้นมาเด้แต่อย่างน้อยมันสิปูดเด้ต้นมะขามนี่มันเป็น ต้น ตรงหม่องลวดมันสิปูดสิบวมขึ้นมาจักหน่อยนะครับ แล้วเป็นการเร่งให้มันใหญ่พร้อม เดี๋ยวพอแล้วมันสิแตกตาแถวๆนี้ครับ มันสิแตกตาหมดเลยครับแถวๆนี้ เดี๋ยวกิ่งน้อยผมใส่ลวดน้อย เห็นบ่ครับต้น ใส่ลวดน้อยแต่อยู่ใส่สองเส้น <laughs> ลวด มันเป็นลวดครับ ลวดจังไหนบ่นี่ครับ ผู้ใดอยากหัดเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับ มาหัดพร้อมผมนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ช่วงนี้มีไม้เฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อนครับ <laughs> บอกเจ้าของ พอดีผมยังบ่มีต้นใหญ่ครับ แล้วก็ยังบ่มีต้นงาม ต้นนี้ก็สิบิดถิ่มไว้จั่งซี้ซะก่อนครับ เพราะว่าจังหวะที่เราบิดบ่แน่นอนว่ามันสิรอดสิยัง ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปหรือหลายๆตอนแล้วล่ะครับ เพราะว่าการเราบิดนี่มันบ่แม่นว่าเราสิบิดไปแล้วมันสิรอด 100% มันเป็นไปบ่ได้ครับ มันสิมีหักมีตาย บิดไป 10 ต้นก็สิไปตายสองต้นหรือสามต้น มันคือ 70 30 มันสิบ่ตายหมดดอกครับ มันสิบ่ตายฮอดครึ่ง ประมาณ 70 30 เฮาบิดไป 10 ต้น ประมาณสามต้นมันต้องมีการซ้ำ จังหวะมือเฮาพลั้ง เฮาบิดแฮง เฮาหักแฮง เฮาบิดจั่งใดมันก็สิมีนั่นแหละครับ ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิป นี่ พามาบิดมะขามถิ่มไว้ครับ มันเป็นซีรีส์ ซีรีส์ครับ เป็นตอนๆไปเรื่อยๆ เป็นต้นๆไปเรื่อยๆครับ แต่ละต้นมันก็สิ อาจสิคือกันหรือบ่คือกันก็แล้วแต่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอบใจหลายๆครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม เข้ามาเบิ่ง อาจสิยังบ่ทันจัดรากอาจสิเป็นถิ่มไว้จั่งซี้ซะก่อนครับ เป็นมะขามรากธรรมชาติครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นแนวใดครับ ก่อนอื่นเฮาบิดถิ่มไว้ก่อน ในอนาคตเฮาสิ แปลงรูปแปลงร่างมันเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ